ฉกเป็นงูเลยจ้า สวัสดีค่ะลูกสาวลูกชาย ขอดูน้องหน่อยลูก น้องกี่ใบลูก มีน้องกี่ใบคะ น้องไม่ให้ดูเลย โอ้ย มี4ใบ โอ้ไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้วค่ะไม่ยุ่งแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ